กรณีที่ปปช.ได้มีการแจ้งข้อหาไปเรียบร้อยนะฮะก็คือคุณทักษิณคุณธนงคุณพิเชษฐ์คุณกนกอภิรดี
ค่ะ
กรณีจัดซื้อเครื่องบินแอร์บัสของการบินไทยในยุคโน้น ล่าสุดสำนักข่าวอิสราเนี่ยได้มีการนำเสนอรายละเอียดเพิ่มเติม คาใจสุริยะรอด พิเชษฐ์ธนงพร้อมสู้นะฮะคุณพิเชษฐ์สถิรชวาลฮะเตรียมรับทราบข้อกล่าวหา คดีจัดซื้อแอร์บัส10 ลำวันที่ 13 กุมภาพันธ์ฮะ นะฮะ13 กุมภาพันธ์นี้ แล้วนักข่าวเนี่ยถามคุณพิเชษฐ์สถิรชวาล ว่ากรณีที่คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจอดีตรัฐมนตรีคมนาคมตอนนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ถูกกล่าวหาที่ปปช.มีมติให้ข้อกล่าวหาตกไป นะ คุณพิเชษฐ์ว่ายังไงคุณพิเชษฐ์บอกว่า ในฐานะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมแม้จะกำกับดูแลการบินไทยตอนนั้น แต่อำนาจจัดซื้อของคณะกรรมการของบอร์ดเนี่ยเป็นของการบินไทย บอร์ดจะต้องเป็นคนรู้สิ่งที่เสนอมาต้องการเอาไปทำอะไร เมื่อบอร์ดเสนอมาที่คมนาคมคนที่จะนำเรื่องเข้าที่ประชุมคือรัฐมนตรีว่าการ คือคุณสุริยะ ต้องเป็นคนนำเสนอเข้าที่ประชุม
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยไม่มีอำนาจนะนักข่าวอิสราก็เลยถามว่ากรณีนี้คุณสุริยะ ไม่ถูกแจ้งข้อหานะถูกตีตก
อืม
คุณพิเชษฐ์เนี่ยถึงกับบอกว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่า
เออ
เป็นไปได้ยังไงนะอันนี้คือคุณพิเชษฐ์สถิรชวาล
ค่ะ
นะแต่เจ้าตัวก็บอกว่าพร้อมเข้าไปชี้แจงส่วนคุณธนงพิทยะ อันนี้อดีตรัฐมนตรีว่าการคลัง อดีตประธานบอร์ดการบินไทย เปิดเผยว่ายังไม่รับหนังสือแจ้งข้อกล่าวหาอย่างเป็นทางการ นะก็ยืนยันว่าพร้อมชี้แจงเรื่องนี้ต้องดูรายละเอียดก่อน นะ ทีมข่าวอิสราพยายามติดต่อคุณกนกอภิรดีอดีตกรรมการผู้อำนวยการใหญ่การบินไทยแต่ไม่สามารถติดต่อได้
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ใช่ชี้มูลนะฮะทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เป็นขั้นแจ้งข้อหาคือไต่สวนแล้วเห็นว่าเอ้ยมันมีมูลเพียงพอแจ้งข้อหา
ค่ะ
แต่ในการแจ้งข้อหาเนี่ย มี4คน ทักษิณชินวัตรธนงพิทยะ พิเชษฐ์สถิรชวาล กนกอภิรดี เนี่ยเดี๋ยวดูถัดไปฮะ สำนักข่าวอิสราเปิดเผยแจ้งข้อหาทักษิณและพวก ก็คือ4คนนี้ตัวหลักนะฮะ
ค่ะ
นี่